ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุลมค่ะ ธาตุลมก็มีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นคำทำนายในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แล้วก็จะโฟกัสไปในความรักความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วค่ะ อาจจะเป็นคนเคยคุยกันมาก่อนก็ได้นะคะ ก็สามารถดูในคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ เอ่อ ดวงในคลิปนี้ก็จะเป็นดวงโดยรวมเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นมันก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่อยากจะมาเช็คดวงกับกวางนะคะ อยากจะดูแน่เลยอะว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี มาก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่า Kwang Tarot นะคะ อืม เออฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูปัญหาระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ใบแรกค่ะเป็นไพ่สี่ดาบค่ะ สี่ดาบเนี่ยก็เหมือนมา confirm นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ใน อี พี นี้เป็นความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้ว บางคนก็อาจจะมีการบล็อกกันเกิดขึ้นด้วยนะคะ อืม นะ เป็นความสัมพันธ์ที่หยุดพักอะไรแบบนี้ ต่อมาค่ะเป็นไพ่ Judgment ค่ะ อืม แล้วก็เป็นไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ เอ่อ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยกวางคิดว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เลิกกันยากนะ เออ ถึงแม้จะมีเรื่องราวอะไรเยอะแยะมากมายก็เป็นอะไรที่แบบเลิกกันยาก น่าจะ ถ้าเกิดบางคนเนี่ยเลิกกันเนี่ย ก็อาจจะแบบเหมือนหลายรอบอะ เลิกแล้วก็ return เลิกแล้วก็ return อาจจะเป็นรูปแบบแบบนี้นะคะ อืม เอ่อ เวลาที่คุณเจอเขาคนเนี้ย คุณอาจจะรู้สึกได้ว่าเขาเป็นคนที่ใช่ ก็เลยไม่อยากที่จะสูญเสียเขาไปง่ายๆก็ได้นะคะ เออ หรือบางคนเนี่ย เอ่อ ตอนช่วงที่รู้จักกันแรกๆเนี่ย คุยกันแบบแป๊บเดียว วีค สอง วีค แต่รู้สึกเหมือนแบบผูกพันกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน เออ รู้สึกหลายๆอย่างที่เขาพูดมา โอ๊ย มันเชื่อมต่อกับเรามาก มันคอนเน็กกับเรามาก เออ มันก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มัน มันเชื่อมต่อกันเร็ว แล้วพอเวลามีเรื่องราวทะเลาะกันเนี่ย เออ มันเลิกกันไป มันก็ยังคงคิดถึงกันอยู่ ณ ตอนนี้กวางคิดว่าตัวคุณเองก็ยังคงคิดถึงเขาอยู่นะคะ แล้วมีไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมา ก็อาจจะหมายถึงว่าในช่วงระยะเวลาที่คุณคบกันเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบไปเรื่อยๆอะ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนบางครั้งเนี่ยมันน่าเบื่อ มันไม่มีอะไรที่แบบตื่นเต้นเลยนะคะ หรือว่าเขาคนนี้นะคะ ขาดความเอาใจใส่ ขาดความอ่อนโยน เออ ขาดความเข้าใจก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้วยเนี่ยมันเป็นเรื่องของความรู้สึกความอ่อนโยนอะไรแบบนี้นะคะ อืม นะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่ King of Swords ค่ะ คนที่คุณเคยคุยนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมด้วยกันเอง เอ่อ ราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลนะคะ หรือเขาอาจจะไม่ใช่ชาวธาตุลมก็ได้ จะมีลักษณะนิสัยที่ไม่ค่อยพูดในเรื่องของความรู้สึก เหมือนเขามีกำแพงกั้นอยู่ตลอดเวลา เออ เข้าหายากนะคะ แล้วเราบางครั้งเนี่ยเราไม่ค่อยเข้าใจในความรู้สึกของเขาเลย ไม่ค่อยเข้าใจความคิดของเขาเลยนะคะ ดูแล้วอาจจะเป็นคนที่ซับซ้อนนิดนึงนะ อืม บางคนอาจจะไปเจอคนที่เขาไม่ค่อยแชร์เรื่องราวชีวิตประจำวันเนี่ย ไม่ค่อยแชร์เรื่องราวชีวิตประจำวัน ไม่ค่อยแชร์เรื่องส่วนตัวเนี่ย มันก็ทำให้รู้สึกว่า เออเป็นแฟนที่ไม่สนิทอะ <laughs> นึกออกไหม เป็นแฟนที่ดูแล้วห่างเหิน เป็นคนคุยที่มันดูแล้วเหมือน เอ่อ คนแบบไม่รู้จักกันอะไรแบบเนี้ยนะคะ อืม นะ อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ มีไพ่หกไม้อะค่ะ ความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทาง ไม่ได้เจอกันบ่อย นานๆทีเจอกันที เดือนนึงเจอกันครั้งสองครั้งนะคะ หรือบางคนเนี่ย ทั้งเดือนก็ไม่ได้เจอหน้าเจอตากันเลยนะคะ หรือว่าเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ต้องเดินทางบ่อย เออ พอเดินทางบ่อยเนี่ย ต่างคนต่างก็ไม่มีเวลาให้กัน ความรักเอาใจใส่อะไรเนี่ย มันก็ลดน้อยลง มันก็มีความน่าเบื่อเพิ่มขึ้นนะคะ ความหวานฉ่ำมันก็ลดน้อยลงเหมือนกัน เนาะ อืม นะ แล้วก็ไพ่หกไม้เนี่ย กวางคิดว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ฟันฝ่าอุปสรรคมาเยอะอะค่ะ อืม นะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่เก้าเหรียญนะคะ แล้วก็เก้าถ้วยค่ะ อืม ความรักความสัมพันธ์เนี้ย เป็นความสัมพันธ์ที่เคยมีความสุขมากๆเลยแหละ มากๆถึงมากที่สุด เลขเก้าคือเลขแห่งความสุขเนาะ เออ เลขเก้าเลขแห่งความสุข คุณรู้สึกว่ามีความสุขในการที่อยู่กับเขา ต่างคนต่างเติมเต็มกันและกันนะคะ เขาก็เติมเต็มคุณ คุณก็เติมเต็มเขา อืม แต่พอมันคบกันมาเรื่อยๆอ่ะ ความเคยชินมันเข้ามา ความน่าเบื่อมันเข้ามา ก็อาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันถอยห่างกันออกไป อืม นะคะ เออ จริงๆแล้วอ่ะ ดูจากในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวที่ คู่รักทั่วไปอ่ะมักจะเจอ ความน่าเบื่อความเคยชินนะคะนะเอ่อแล้วก็มีไพ่เก้าเหรียญเนี่ยอาจจะหมายถึงตัวคุณก็ได้หรืออาจจะหมายถึงตัวเขาก็ได้ที่อยากจะเป็นอิสระจากความสัมพันธ์นี้ เออเบื่อกับความสัมพันธ์ที่แบบเนี้ยอยู่ห่างไกลกันไม่เข้าใจกันไม่ใส่ใจกันนานๆทีคุยกันที อืมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะว่า ความรักความสัมพันธ์นี้จะได้กลับมาพูดคุยกันอีกไหมได้กลับมาคบกันอีกไหมนะ อืม เป็นคำถามของคนส่วนใหญ่ที่เวลาเข้ามาดูในเรื่องของความรักที่จบไปแล้วนะคะอ่ะมาดูกันค่ะใบแรกค่ะ ห้าไม้ค่ะ นะคะ Tower ค่ะห้าไม้แล้วก็มา Tower อีกนะ ตามด้วย Justice ค่ะ นะคะแล้วก็เก้าดาบค่ะ ถามว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาใน อี พี นี้นะคะใน อี พี นี้นะจะได้กลับมาไหมกวางคิดว่าไม่ได้กลับละ อืมนะคะไม่ได้กลับเพราะว่าตัวคุณนี่แหละน่าจะ เลือกที่จะเดินออกมา รู้สึกถึงความแบบไม่แฟร์ในความสัมพันธ์ รู้สึกถึงความเครียด นะคะเบื่อกับการที่จะต้อง ทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้นะคะหรือไม่อะค่ะ บางคนเนี่ยทะเลาะกันแบบใหญ่โตแล้ว อืมแล้วก็อาจจะพูดอะไรกันไปโดยที่แบบเชื่อเฉือนกันไปอืมอย่าลืมนะเป็นชาวธาตุลมเนอะธาตุลมเวลาพูดอะไรก็ค่อนข้างแรงด้วยพอพอพูดไปแล้วมันเอากลับมาไม่ได้แล้วใช่ไหมคะคุณอาจจะรู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่เขาพูดมาแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากกลับไปแล้วก็ได้ นะเนี่ยมันมีไพ่เครียดอ่ะ อืมกลับไปฉันก็นอนไม่หลับกลับไปฉันก็เครียด โอ้ นะ แบบนี้ค่ะไพ่ justice justice แปลว่าอะไรความยุติธรรมเนอะความแฟร์นะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่มีอยู่เนี่ยอาจจะไม่แฟร์สำหรับคุณเออคุณอาจจะเป็นคนที่ ฝ่ายเข้าหาเขาตลอดเลย เออทักหาเขาตลอดเลยแต่ว่าเขาเนี่ยมีความเฉย ไม่ค่อยทักอะไรไม่ค่อยอะไรเงี้ย มันรู้สึกเออเบื่อก็ได้ ว่าขอดูความคิดเขาหน่อยละกันเมื่อเรารู้ความคิดเขาเราก็เหมือนเป็นต่อเนอะเออ อ่ะมาดูกันค่ะ ความคิดเขามีสิบถ้วยนะคะอืม แล้วก็ Queen of Pentacles ค่ะ คุณเป็นคนละเอียดอ่อนมากนะสำหรับเขาค่ะแล้วก็สิบ เอ่อ The Wheel of Fortune นะคะ ตามด้วยสิบดาบค่ะในความคิดของเขานะเขาผิดหวังกับความสัมพันธ์นี้นะ กวางคิดว่า คุณก็คิดในช่วงแรกละกัน ในช่วงแรก คุณก็คิดว่าเขาเป็นคนที่ใช่ ส่วนตัวเขาก็คิดว่าคุณเป็นคนที่ใช่เช่นเดียวกัน ดังนั้นในความคิดเขา เลยรู้สึกผิดหวัง ว่าทำไมความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้ ความสัมพันธ์นี้ เอ่อ ที่เขาคิดไว้ อยากจะมีครอบครัว อยากจะอยู่ อยากจะแบบไปต่ออ่ะ อืม นะ แต่เหมือนเขาทำพังเองอ่ะ เออ ทำพังเอง ณ ตอนนี้ค่ะ เขาไม่ได้โทษคุณนะ อืม อาจจะมีบ้าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าก็คือส่วนใหญ่ก็ ความเจ็บปวดเขาก็ยังคงมีอยู่ เออ นะคะ เขาก็โทษตัวเองว่าทำไมเปลี่ยนตัวเองแบบช้าไปอะไรเงี้ยนะ บางทีเปลี่ยนช้าไปเราก็ไม่รอเนาะ อ่ะ คราวนี้ เรามาดูกันดีกว่า ในเมื่อความสัมพันธ์นี้มันไปด้วยกันยาก กว่าจะดูว่า คุณจะมีใครเข้ามาใหม่ไหมในชีวิตนะ ขอดูหน่อยค่ะ จะมีความรักดีๆเข้ามาไหม ว้าว The World สี่เหรียญ เราก็ตามด้วย King King of Pentacles ค่ะ ตามด้วย Knight of Cups ค่ะ อ่ะ นี่นะ เปิดมาตามนี้นะคะ แน่นอนค่ะ คุณจะมีคนเข้ามาใหม่ เออ เพียงแค่คุณเปิดใจก็จะมีคนเข้ามาใหม่ คนที่ทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ นะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้ อาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้นะคะ เอ่อ มาหว่านเสน่ห์ให้กับคุณ แต่เนี่ย เนี่ย กวางมีปัญหาอยู่ตรงเนี้ย สี่เหรียญ สี่เหรียญเนี่ยมาบ่งบอกว่า ตัวคุณยังคงเก็บตัวอยู่นะ เออ ไม่อยากที่จะมีความรักใหม่ ถึงแม้คุณอาจจะเลิกลากับเขาคนนี้มานานละ อาจจะแบบหกเดือนขึ้นไปละ อืม นะ ปีนึงละ แต่ว่าก็ยังรู้สึกว่า enjoy ในการอยู่คนเดียว ยังอยากเก็บตัวอยู่ ไม่อยากที่จะพูดกับใคร ไม่อยากทำความรู้จักอะไรกับใครใหม่ ก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ เออ แต่เอาเป็นว่าถ้าคุณพร้อมเมื่อไหร่ ถ้าคุณพร้อมเมื่อไหร่นะ คุณจะเจอคนดีๆ คนที่ใส่ใจคุณ King of Pentacles เนี่ย เป็นคนที่จะมาดูแลคุณ spoil คุณ เออ spoil ต้องใช้คำว่า spoil คุณนะคะ อืม นะ แล้วก็คนที่เข้าใจจิตใจคุณนะ อ่ะ วันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ อยู่ในคอมเมนต์ที่กวางปักหมุดไว้นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี มาก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่ากวางทาโร่ จะอยู่สีชมพูตรงนี้นะคะ หรือว่าจะป้ายข้างบนก็ได้นะคะ เอ่อ ฝากกดไลค์ให้กวางด้วยนะคะ ต้องขอบพระคุณมากๆมากๆนะคะ สำหรับผู้ติดตามเก่าที่เข้ามาดูนะคะ แล้วก็ผู้ติดตามใหม่ด้วยค่ะนะ อ่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย